สิ่งที่คุณควรจะรู้ก่อนจะใช้ Rod of the Forgotten Fang อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ Make Fang Make Spy แล้วก็ Lunar Treat เพื่อ craft มันมานะฮะ แล้วก็ใช้เงิน สามแสน ด้วยนะ ต่อมา status ของเบ็ด Rod of the Forgotten Fang Lure Speed แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Luck หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Resilience ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เค จี สามแสน นะฮะ อย่างต่อมาฮะณปัจจุบันนี้มี quest เดียวของเบ็ดนี้ที่ยังไม่สามารถทำได้นั่นก็คือ Megalodon Phantom อันนี้นะฮะ quest ข้างล่างสุดท้ายเลยนะ เพราะว่า Phantom Megalodon เนี่ยเอาออกไปนานแล้วนะทำให้เหลือแค่สอง quest ที่เราทำได้ก็คือ quest แรกกับ quest ที่สองนั่นเองนะครับ ตกเมกาโลดอนปกติกับตกเมกาโลดอนโบราณนะ ต่อมา enchant ที่ควรจะใส่เลยก็คือดีไวนะ จะทำให้ lure speed จาก แปดสิบ เป็นร้อยนะฮะ แล้วก็ดวงเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกนะ แล้วก็ resilience เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทำให้เบ็ดนี้นั้นมียืดหยุ่นเยอะมากๆนะ ถ้าหากเรา enchant นี้มา แล้วก็เหยื่อที่แนะนำให้ใช้ก็จะมีกล้วยคริสตัลนะฮะ แล้วก็เบอร์รี่นะ ส่วน enchant สำรอง Psychogenesis หรือไม่ก็ Overclock ไปเลยนะฮะ เพื่อเพิ่มการดึงปลา ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ หรือถ้าหากใครใส่ Psychogenic นะฮะ อันนี้เพิ่มโอกาสแช่แข็งปลาเล็กน้อยนะฮะ มีโอกาสเล็กๆน้อยๆที่จะแช่แข็งปลาให้นะ การแช่แข็งปลาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีผลแบบไหนหรืออะไรยังไงนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ แต่ว่า enchant มาก็ดีนะ อาจจะมีผลกับทุกคนก็ได้นะ